ในคลิปนี้ผมจะเล่น Minecraft แต่ตัวละครวันพีซจะจบเกมให้ผม นั่นหมายถึงผมจะต้องรวมกลุ่มโจรสลัดสุดแกร่งเพื่อปกป้องผมและตีมังกร ผมจะทำได้ไหม ก็ไลค์และไปดูกันเลย โอเคตอนนี้ก็มาเกิดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนี่ตอนนี้เรามาอยู่ในโลกวันพีซซึ่งภารกิจของเราในวันนี้นั่นก็คือการจบเกมโดยใช้แค่ตัวละครในวันพีซนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะผมเป็นการเสียเวลานะโอเคเอาชีวิตเราก็ตัดไม้ก่อน ขออาวุธนิดนึงนะอุ้ยข้างหน้าผมมีหมาชั่วๆน่าเฉาๆปะสังเกตว่าในตัวผมเนี่ยจะมีเข็มทิศเต็มไปหมดเลยนะครับเข็มทิศที่แบบพาไปสถานที่ต่างๆนะครับผมนี่ Grand Line Red Line นะโอ้โหอยากไป Grand Line จังเลย แล้วก็แค่วิ่งตามเข็มทิศไปนั่นเองนะโอเคส่วนสมุดนะครับผมเป็น skill นะครับผมที่เราสามารถเลือกได้นะ ผมจะเลือกเป็น fighter เลยกันโอเคมาเรามาเริ่มจากการสร้าง clan ก่อนเลยละกันนะครับผมนี่เราจะสร้างกลุ่มโจรสลัดเว้ยฉะนั้นผมจะตั้งชื่อว่าแจ็คสเปโร่เลยกันนะผมนี่โอ้ยกลุ่มแจ็คสเปโร่นะ ผิดเรื่องนี่แต่ว่าผมว่าได้อยู่นะครับผมก็เราสามารถควบคุมทีมเราได้นะครับผมสั่งให้มันแบบโจมตีอะไรอย่างนี้ได้นะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีไงไม่เห็นเลยเว้ยโอเคอุ้ยนั่นเป็นหมู่บ้านนะ โอเคลงไปนะผมจะ spawn ปะวะตีไม่ได้นะโอเคใจเย็นๆในกล่องมีอุ้ย มีหอกโอเคสวยเอามาทำไมไม่รู้โอเควูนี่อาหาร ดีมากนะครับผมจะได้ไม่ต้องไปหานะโอเคผมอุ้ยตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ เหมือนกับเป็นป้ายอะไรสักอย่างหรือเปล่านี่มันมีป้ายด้วยนะครับผมเป็นอ๋อเสื้อผ้าเหรอ เสื้อผ้านะครับผมสวัสดีอุ้ยเต็มเลยนะโอ้เป็นชุดลูกตาด้วยเฮ้ยแต่มันแบบมันไม่ได้มีบวก buff อะไรเราเลยว่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ย จบโจทย์คิดแล้วกันนะครับผมนี่เป็นคิดแล้วกันอุ้ยมันเท่อะโอเคผมแถวนี้มีตัวอะไรเกิดไหมเนี่ยตรงนี้โอเคอุ้ยโอ้ยมีป้อมนะครับผมนี่ป้อมของมาลีนั่นเองนะต้องเอาตัวแรกก่อนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมาวิ่งมาวิ่งมาเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งวิ่งมาได้ไหมมันไล่ผมมันไล่ผมต้องให้มันตีกันนะผมไม่สามารถตีมอนได้นะเลือดมันต้องน้อยก่อนนะโอเคนี่มาตอนนี้เห็นปะคือตอนนี้มันเยอะอยู่นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตีกันตีกันตีกันโอ้ยโอ้ยตีกันหน่อยตีกันหน่อยตีโอเคโอ้ยโอ้ยเป็นยิงโกงไอ้เนี้ยโอ้ นั่นไงมันต้องมีตัวแรกก่อนนะครับถ้ามีตัวแรกแล้วตัวต่อมามันตามมานะจุ๊บจุ๊บตีกันตีกัน โอ้โหไม่ฟันผมอย่าฟันผมเดี๋ยวอุ้ยสองตัวเลยอุ้ยสองตัวสองตัวไปเลยสองตัวโอเคมา โอ้ยโอเคอย่ายิงโอ้โหแม่งโอเคมาแล้วก็วันนี้โอ้ยิงปืนอีกแล้ว โอ้โหดูมันยิงมาตีด้วยโอเคจุกจุกโอเคอุ้ยเจ็บไหมโอเคอุ้ยได้แล้วครับผมได้มาแล้วตัวหนึ่งนะสวยงามอย่าเพิ่งขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกอันนี้โอเคได้แล้วสวยโอ้โหอย่าเพิ่งยิงนี่ตอนนี้สมาชิกเรามี3ตัวนะครับผมแต่ตายหมดแล้วเหรอเราสามารถเอาอันนี้ไปให้เพื่อนได้นะครับผมเพื่อได้แต้มโอเคต้องให้มาช่วยกันหน่อยนะโอเคอ๋อนี่เป็นเอาสมาชิกทีมผมตื่นมาก่อนได้ไหมตื่นมาก่อนเอาไม่ตายไปแล้วเหรอโอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมากิวแจ็คสเปโร่เรานะครับผมมีลูกน้องแล้วโอเค เข้าไปข้างในหน่อยแล้วกันนะครับผมนี่ชรึบชรึบนี่แบบนี้เฮ้ยอ๋อตกใจไอ้แกตามมาดีๆได้ไหมเนี่ยเฮ้ยมันจะไปตีกับใครเนี่ยอย่าพึ่งตามมาก่อนนะโอเคตรงนี้มีมอร์แกนเหรอ ในบ้านเนี่ยมีมอร์แกนตัวนึงคิดว่ามันสู้ได้ไหมโอเคดีมาแล้วมาแล้วตอนนี้มันตีมอร์แกนโอเคอู้ โอเคโอ้โหเรียบร้อย โอเคตอนนี้อุ้ยผมเจอวงนัวผมเจอวงนัวตอนนี้นัวมากนะนัวมากอุ้ยอะไรบ้างไม่รู้เดี๋ยวโอ้มันยิงกันโอ้มันยิงเดี๋ยวโอ้มันยิงผมมันยิงโอเคอุ้ยสวยสวยสวยอันนี้โอเคทุกคนผมได้มาเพิ่มแล้วหนึ่งสวยจัดนะครับผมนี่เรียบร้อยโอเคอุ้ยตอนนี้เจอโมแกนนะอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่าโอเคผมจะได้แล้วขอได้ไหมโมแกนได้โปรดให้ผมเด้อ โมแกน เรียบร้อย yes ได้แล้วนะโอ้โหโคตรเหนื่อยให้ทางตำบลนะโจนะมาเนี่ย ดูดิตำบลอ่ะผมไม่กลัวแล้วเว้ย เฮ้นี่โอเคผมอุ้ย มันเรือโจรสลัดนี่มา ไปสำรวจอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นเรือของใครนะครับผมตามผมมานะครับผมโอเคผมว่าพวกนี้น่าจะพอว่ายน้ำได้อยู่แหละใช่ไหมเออว่ายได้ว่ายได้เว้ยไม่สามารถเรียกให้เขาว่ายมาได้นะแต่ว่าเนี่ยเราสามารถแบบตามแบบนี้ได้เว้ย ดูว่ายตามมาดิโอ้ยโคตรตลกอ่ะโอเคผมอุ้ยข้างในมีมารีนด้วยนะนี่เห็นมารีนแต่ไกลเลยโอเคแต่มันอยากยิงอุ้ยมีปืนมีปืนโอ้โอเคอ๋อนี่ไงพอถึงบกแล้วมันก็ขึ้นมาแล้วนะสวยโอเคมาเลยทุกคนไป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 ลงลงทุกคนลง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 ไปลงไปลงไปลงไปตีมัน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 โอเคอ๋อแกลงไปแล้วนะครับเอาเลยเดี๋ยวดีตีมันเอาตัวเดียวเองเหรอเฮ้ยนึกว่าจะมีเยอะกว่านี้นะอู้แต่อาหารโอ้แต่อาหารเยอะมากนะต้องอย่างนี้ดินี่โอ้โหเพราะจริงว่าผมว่าไม่ว่าตายอ่ะโอเคตอนนี้มีอะไรไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ใครแชมเปี้ยนโอ้ยชิตมันตีผมมันตีผมมันตีผมโอ้ยมาแกโอ้ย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 โอเคโอเคหลบก่อนหลบก่อนอู้รอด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 อยู่นะโอเคไว้โอ้โอ้อ้าว เอ้ยมันระเบิดอะไรเดี๋ยวนะโอ้โหตายโอ้ยังไม่ตายด้วยนะโอ้โหแล้วแข็งมากแข็งมากโอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอ้นี่มันเรือโดดดำนี่ว่ะโอเค ยอมก็ได้พี่ไม่ไหวละแม่งเอ้ย โอเคไปแล้วอุ้ยตอนนี้มีเรือด้วยนะผมน่าเจอเรือหูบาลาเตียนะสวยขออะไรดีๆหน่อยละกันนะอู้มีพวกทหารนี่ละโอเคเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะอู้ นี่เป็นเรืออะไรอะโอ้เทาสั้นซันนี่ครับผม อุ้ยเรือซันนี่นะโอ้โหเรื่องอย่างนี้สิเราต้องเริ่มจากตัวโหดๆกันเว้ยผมว่าทำได้โอเคเดี๋ยวดูซิตรงนี้มีตัวอะไรหรือเปล่านะลุ้นกันดีกว่าพี่ปึ๊กว่าเป็นโอ้นี่ไงลูฟี่เจอลูฟี่แล้วนะครับผมเฮ้ยเจอลูฟี่ตัวเดียววะอ๋อนี่ตัวอื่นมีโอ้นี่แฟรงกี้ครับผมครบเลยเนี่ยผมว่าการที่ผมจะสู้ลูฟี่เนี่ยมันก็ยากอยู่นะเฮ้ยแต่ไม่แน่เว้ยถ้าผมผลักลูฟี่ตกน้ำนะครับผมน่าจะพอได้อยู่น่าจะอาหารแกคืออาหารเยอะมากอ่ะคือมอนนี้ไม่ต้องทำอาหารกินแล้วนะเดี๋ยวไม่รู้นะเดี๋ยวดูนี่อันนี้มีโอ้โหมีแอปเปิลทองเฮ้ยเอานี่มีกล่องสมบัตินะครับผมมันคืออะไร อุ้ยผลปีศาจกิโลกิโลนะครับผมอุ้ยอ๋อมันเป็นการสุ่มผลปีศาจเหรอโอเคโอ้โหแค่ละทองสวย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 โอเคดูสิตรงนี้นี่อุ้ยนี่ให้เจอแล้วได้อีกแล้วนะโอเคคือคราวนี้ขยะเยอะมากบอกเลยวันนี้อุ้ยมีไทเดนด้วยทำไมวะเนี่ยอุ้ยกระบองกระบองนี้ดีอยู่เอางี้ผมขอทิ้งเข็มทิศแล้วกันนะเราจะไม่ได้ใช้นะครับผมโอเคดูสิว่ารอบนี้จะสุ่มได้อะไรนะขอดีๆแล้วกันโอเคถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ปึ๊บ โอ้โอ้โหสตองฟูดจะได้แบบโกมุโกมุอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย เดี๋ยวอะไรทำอะไร ใครเป็นระเบิดเลยวะโอเคอุ้ยฝั่งนั้นยังไม่ได้ดูเลยอ่ะนี่มีโซโลด้วยนะครับผม เอาจะไปเรือหาย อะไรวะเนี่ยนี่มันตัวอะไรอ่ะสู้กันเรือหายเลยเหรอโอเคอ๋อเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วโอเคลูฟี่เอางี้นะผมว่านะเว้ยมันสู้ได้นะ ลูฟี่อ่ะผมมีวิธีละสมมุตินะถ้าผมจะทำใช่ไหม นี่ไงโอเคเอาตีแล้วโอเคโอ้ยเชี่ยโดนไกลมากไกลมากไกลมากไปว่าโดนรับตุ่มโอเคเดี๋ยวนี้ลงมาแล้วนะลูฟี่เอาเราแล้วยังพยายามอยู่อุ้ยเชี่ยมันตามอู้ว่าตามแล้วก็ลงน้ำไปแล้วเรียบร้อยอุ้ยเชี่ยอู้อู้อุ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย เฮ้ยได้ไง ทำได้ไงวะเฮ้ยเรียกว่าเจอ Going Merry ด้วยนะครับผมนะโอเคผมขอผลปีศาจหน่อยแล้วกันคือพวกนี้มันจะมีผลปีศาจอยู่แล้วใช่ไหม อุ้ยเอ้ย raid อะไรเนี่ยแล้วโอ้โหมัน raid กลางทะเล โอ้ my god โจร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 โอเคกล่องมีโอ้ยแร่โคตรเยอะ มีทองด้วย ไม่เอาโอเคโอ้นี่ไงกล่อง สวยมีชุดเราว่ะมาขอชุดหน่อยแล้วกันไหนๆก็ไหนนะใส่ชุดคิดไปมันไม่ได้บวกเลือดให้เรานะธนูเอ้ยนี่ไงโอ้เจอเหล็กแล้วสวยเดี๋ยวขอเปิดตอนนั้นนะขอแบบอะไรดีๆได้ไหมรอลุ้นรอลุ้นโอเคเปิดมากล่องเป็น ปึ๊บโอ้โห ออกฟุตคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่ากินก่อนได้ไหมไหนๆกินกิโลกิโลไปก่อนแล้วกันนะครับผมมาโอเคกินโอ้โห มาแล้วนี่กันนะครับผมนะอุ้ยจะบินได้โอ้ยบินได้ผลนี้ โอ้ my god บินได้ว่ะ ถ้าอย่างงี้เอ้ยอ๋อนี่แต่มันไม่ได้บินแบบฟรีขนาดนั้นนะมันจะมีเห็นไหมนี่มันจะมีเก็บพลังอยู่โอเคแต่ว่าถือว่าเป็นผลที่ดีนะขอเหล็กหน่อย นี่เน้นๆนะครับผมมาเอามานะครับผมนี่เหล็กแล้วก็พอได้เหล็กแล้วนะครับผมเอามาแปลงเป็นเหล็กอันนี้หมดผมจะทำการทำถังน้ำไว้ดีกว่าผมรู้แล้วนะครับผมวิธีการที่สุด genius ของผมที่ทำได้นะครับผมนั่นคือดีผมว่าถ้าในเมื่อเราสู้ด้วยมือไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ใช้ลาวาช่วยดิ ผมว่าน่าจะพอได้อยู่นะครับผมโอเคมาไหนๆก็ไหนๆละนี่มีเอามาสัก2ถังแล้วกันเนี่ยไหนๆก็ไหนๆก็2ถังเลยโอเค มาเท่านี้นะครับผมน่าจะพอได้อยู่นะทีนี้ผมต้องไปหาตัวโหดๆก่อนคือตัวกากมันไม่เท่าไหร่ไงขอแบบตัวตึงๆได้ไหมโอเคตรงนี้มีอุ้ยได้โซโล่เจอโซโล่แล้วนะครับผมนี่โอ้โห จริงๆคือผมถ้าผมอุ้ยเชี่ยชิบหายชิบหายเดี๋ยวผมผิดเข้าไปผมจะขุดหลุมไปอย่างนี้ดึงโอเคแล้วก็ทำการลาดลาวาลงไปนี่โอเคอุ้ยแต่มาหมดเร็วมากนะมาโอ้ยตอนนี้จะตายแล้วจะตายแล้วสวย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 โซโล่นี่โดนดีโดนดีโอเคเอาให้น้องใกล้ตายนะใกล้ตายนิดเดียวเดี๋ยวแล้วก็ ปึ๊บเรียบร้อย อุ้ยได้แล้วว่ะ นี่ตอนนี้โซโลเป็นพวกเราแล้วนะครับผมมันต้องอย่างนี้เว้ยตอนนี้แค่เราก็โหดขึ้นแล้วนะทำไมผมไม่คิดอย่างนี้ได้วะไหนลองดูดิว่าโซโลจะโหดแค่ไหนนะโอเคตอนนี้มาแล้วโซโลโซโลเอาหน่อยโซโลอยู่ไหนวะโอเคอู้นี่พันโอ้ เฮลโปเฮลโปสโลโซเห็นเฮลโปไหมสโลสโลเอาหน่อยได้ปะยิงอย่ายิงสโลสโลมันอยู่ไหนวะ โอเคอะ ตายแล้วนะเร็วมากนี่ใครอะ มาสเตอร์เชฟเหรอเห็นไหมนี่มาแล้วมาแล้วสโลเร็วตีหน่อยเร็วสโลสโลเร็วที่แบบโอเคอู้แต่ยังไม่ตายตายโอเคเรียบร้อยได้แล้วครับผมนะสวย ใครอะทาชิกิเหรอ โอเคตอนนี้ได้มา2ตัวเลยนะเดี๋ยวต้องอย่างนี้อย่างนี้มา2แล้วมา2แล้วเว้ยโอเคอุ้ยท่านหน้าอะไรมันคืออะไรอะบ้านเหรอเดี๋ยวนี้บินเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผมนี่เป็นเฮ้ยเหมือนบ้านคุณอุบิฮชิกิเลย แต่นั้นผิดเรื่องนะไม่ใช่คนละเรื่องกันโอเคอู้เนี่ยพอมีอยู่นะแต่ว่าว่างเปล่ามากขอบคุณมากเนี่ยโอเคอุ้ยดาบวาโดอิจิมันจิของโซโลครับผมนี่ต้องอย่างงี้สิเดี๋ยวขอดูหน่อยโอ้โคตรเท่อาจารย์เราตอนนี้นายใช้ดาบอะไรอะ โอ้โหเป็น saber ธรรมดาเอาวาโดไปใช้ไปไหมคือ damage มันก็เยอะกว่านิดนึงนะโอเคอุ้ยข้างหน้ามีหมู่บ้านอีกแล้วนะครับผมวันนี้หมู่บ้านอะไรเนี่ยหวังว่าจะมีตัวอะไรโหดๆรอเราอยู่นะขอแบบตึงๆเลยนะเอ้ยมันมีของมีอะไรให้มาไหมขโมยมีไหมโอเคอุ้ยมีอยู่โอเคอุ้ย อะไรอะโอนิตาเกะกระบองเหรออุ้ยแต่โหดอยู่อุ้ยเอาเรื่องอยู่นะมานี่ก่อนมานี่ก่อนโอเคเอานี่ไปใช้ถือดาบไว้นะผมโอเคบอกอุ้ยข้างหน้านั่นเป็น ผลปุ่มเนื้อพี่พาซิฟิสต้าโซโลจะสู้ไหวปะวะ ไม่โอ้ยมันยิงเหรออย่านะไอ้ยิงโอ้โหเยี่ยม คือไม่กะให้รอดเลยโอเคตัวนี้โซโลไป assemble ไปตัวนี้ตีโอเคตีอยู่นะตีอยู่สวยโอเคตอนนี้นัวมากนะครับผมมาผมลาวาก็ได้แล้วโอเคใหม่นะผมยังไม่ยอมแพ้นะครับผมทีนี้ผมว่าผมต้องทำเรือว่ะโอเคมันต้องล่อเข้าไปโอ้ยโอเคไม่รู้เหมือนกันนะโอ้ยตัวอะไรบ้างวะเนี่ยโซโลอยู่ไหนอ่ะอุ้ยอันนี้ใครตัวอะไรเนี่ยอ๋อน้องพีโอเคผมขอด้วยได้ไหมขอด้วยได้ไหมอ่ะเธอไม่โจมตีเรานะโอเคเธอไม่โจมตีเราก็ดีผมไม่โจมตีเราก็ดีขออีกนิดนึง แล้วก็โอเคเรียบร้อยสวยมาแล้วผมได้เพิ่มมาแล้วโอเคไอผมปุ่มเนื้อไปไหนแล้วเดี๋ยวคือตอนเนี้ยผมมองอะไรไม่เห็นละมันนัวมาก มานี่มานี่มานี่โอเคตอนนี้ก็อัพหน่อยแล้วกันเลเวล6จะไปเปล8แล้วครับผมอู้หู โคตรเยอะโอเคมาผมคิดว่าน่าจะช่วยเราได้เยอะขึ้นนะครับผมฟาร์มเวลโอเคนี่เดือดมากนะ คือแบบ โคตร easy อ่ะ easy จัดโอ้เดี๋ยวผมจะตาย เฮ้ยอย่าให้ผมตายดิเฮ้ยอย่าให้ผมตายทุกคนทุกคนใจเย็นเคลียร์ให้หมดสวยโอเคตอนนี้ข้างหน้าอุ้ยเอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ อุ้ยอันนั้นซันจิตอนนี้ซันจิให้ซันจิสู้กับพวกนั้นก่อนนะโอเคโอ้โหแล้วดูซันจิโดนลุมซันจิจะรอดไหมเนี่ยพี่ว่าเราควรจะเข้าไปช่วยไหมโอเคไม่ได้นะผมต้องช่วยนะปล่อยซันจิตายไม่ได้นะโอเคโอ้มาจังหวะนี้สโลมาช่วยหน่อยโอเคสวยสวยนี่นัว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 ซันจิอู้ซันจิจะตายแล้วโอเคมาตอนนี้ผมเองซันจิเข้าทีมมาเรียบร้อยเกือบนะครับนะเกือบจมน้ำเคียวนะอุ้ยเมืองหมู่บ้านอีกแล้วนะครับนะคือมันเยอะจริงเลยหมู่บ้านเนี่ยโอเคมาดูที่หมู่บ้านนี้มันจะมีตัวอะไรแบบโผล่มาไหมแบบเธอโผล่มาจากไหนอะไรเงี้ยโอเคผมนะอุ้ยขนาดนั้นบุ๊กเจอแล้วนี่มันนัวกันอยู่เลยนะไปทุกคน assemble จัดการมัน นี่วันนี้คนนี้ก่อนแล้วกันนะให้พี่ผมไปนะผมนะโอเคอู้นัวมากนัวมากมาดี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 เออมาดีมาดีสู้กันไปเลยนะสู้กันไปข้างลงน้ำนะโอเคอู้อะไรวะเนี่ยนัวมากนะอุ้ยมีบุ๊กอุ้ยเจ้ากูจะตายกูจะตายบุ๊กไอ้เหี้ยไม่ แม่งเอ้ยโอเคตอนนี้นัวมากโอ้ยังนัวอยู่นะครับผมนะโอเคขอยืนดูห่างๆอย่างห่วงแล้วกันจะตายอย่างโอเคอู้มาดีมาดีเดี๋ยวผมลงน้ำไอ้เชี่ยผมก็เป็นเฮ้ยผมใช้ผลเหมือนกันโอเคตอนนี้โซโลยังได้อยู่นะเออเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย แล้วโอเคอยู่นี่อยู่นี่ซันจิเอาอยู่ซันจิเอาอยู่นะ ได้บูเมื่อกี้มากโอเคอุ้ยเกือบเอามันโอเคโอเคเดือดมากตอนนี้เดือดมากอย่าตายนะโอเคอู้13เกมนะอู้ได้มาแล้วนะครับผมโซโลเดือดจัดเมื่อกี้สวยมากนะครับผมตอนนี้เว้ยตอนนี้ทีมเราเริ่มแบบมีหวังละมีแบบโหดขึ้นนะโอ้โหถึงแม้ว่าจะเสียประชากรไปเยอะอยู่เหมือนกันโอเคอุ้ยแต่ว่าข้างหน้ามีรอต่อครับผมนะรอจัดการหน่อยจัดการโอเคตัวนี้ตีเอ้ยเอาจริงๆมันไม่ต้องตีก็ได้นี่หว่าแต่ไม่ทันละ ตีไปแล้วนะโอเคโอเคอู้เดี๋ยวอย่าเอาตายอย่าเอาตายอย่าเอาตายนะลูกนะดูใจเย็นดูใจเย็นโอเคเรียบร้อยได้เลยครับผมนะสวยงามตามท้องเรื่อง คือผมบอกเลยว่าตอนนี้ในกิวแจ็คสเปโร่เริ่มตึงแล้วนะครับดูแต่ละตัวดิ โคตรเดือดอะโอเคมาอุ้ย raid มาแล้วนะมา raid มาก็รอบนี้ก็มาเธอตอนนี้ผมไม่ยอมเลยครับผมมาอย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกันโอเคอุ้ยตรงนี้โอเคอุ้ยนี่เนี่ยมิสวาเลนไทน์มิสวาเลนไทน์โอ้โหมันต่อยผมมันต่อยผมเฮ้ยเฮ้ยลูกกิวโอเคได้ไหม น่าจะไม่ได้ว่ะมันไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไรไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกันโอเคนะเมื่อห้าก็นี่ก็เคลียร์ไปสวยงามโอเคอันนี้มีข้างล่างนะครับนะอันนี้อะไรเนี่ยมิสโกเด้นโอ้โห ไม่โหดเลยอีก3ตัวท้ายมองไม่เห็นมองไม่ชัดไม่ชัดโอ้นี่บอลเคบอลเคโอเคซันจิเราไปเคลียร์ซันจิโอ้ยอย่าจะพัดมาทำไมเนี่ยทีนี้เหรอโอ้นี่ไงเขาก็ได้อีกตัวหนึ่งนะนี่มันมีเขาได้2ตัวโอเคมาดีตอนนี้เขาได้ก็เขาได้เหอะมีทั้งทีมยังมีทั้งทีมแล้วก็ยังไง100 กว่าจบไหม เกม GG easy win เรียบร้อยโอ้โห เดือดจัดนะครับผมนี่กลับมาก่อนเลยอะไรอ่ะอันนี้ตัวอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวอุ้ยมีแฟรงกี้ด้วย มีแฟรงกี้ด้วยเดี๋ยวแฟรงกี้พึ่งแฟรงกี้พึ่งเอ้ยคุมาผมนะโอเคอุ้ยตัวนี้เดือดมากโอ้โหทุกคนกำลังลุมใส่คุมาอยู่นะโอเคโอเคอุ้ยเรือผมก็ไม่มีแล้วด้วยดิเรือผมก็ไม่มีแล้วด้วยดิโอเคไม่เป็นไรได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้ทีมผมทั้งทีมประจำบานใส่คุมะแต่อย่าตายก็พอผมคอยเดียวเลยอย่าตายก็พอนะ โอเคอยู่ไหนแล้วไปไหนวะไปไหนแล้วโอเคโอ้โหเดือดมากเดือดมากเดือดมากโอเคไม่รู้แต่ว่ามันมีไอ้นี่ด้วยเฮ้ยเพโลน่าเพโลน่าอันนี้เอ้ยอันนี้ตัวได้แล้วอันนี้เขาได้โอเคเรียบร้อยโอ้โหสวยได้มาเพิ่มนะโอเคแต่ว่าไม่คิดอยู่ไหนวะคุมะโอเคแฟรงกี้มาเลยแฟรงกี้โอเคผมจะใช้วิธีการลาวาแล้วกันนะเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องสู้นะโอเคตัวนี้มันเป็นแบบ friendly ไงมันไม่ต้องสู้นะมันไม่ต้องสู้ฉะนั้นก็เรียบร้อยมาแล้วมาโอเคผมเราเจอแคมป์โจรอีกแล้วนะมาโอเคอุ้ย ใครมาต่อยกับบ้านหายไปเลยนะคืออาหารผมก็ใกล้จะหมดละ โอเคแล้วก็อุ้ย ไทบอนพี่โจรนี้มันรวยจังวะปึ๊บมาได้แล้วนี่เจอ portal พอดีเลยนะสวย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 แล้วก็มีอะไรเนี่ยโอ้ยมีโจรสลัดยืนเฝ้าด้วย เฮ้ยนี่แกคิดว่าแกเป็นใครเนี่ยฮะมายืนเฝ้า portal เหรอฮะนี่จัดการมันเลยลูกโอเคอุ้ยอุ้ยนัวมากโอเคสวยงามอ่าฮะโอเคขุดไปครับผมได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อยได้แล้วนะครับผมแต่ว่าเฮ้ยไม่มี flint ว่ะ gravel เอา gravel มานะ gravel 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 ปึ๊บโอเคมาโอเคปึ๊บเอา flint มา flint เฮ้ยอย่า โอเคอุ้ยได้แล้วสวยโอเคจากนั้นก็ craft นะครับผมนี่ได้มาแล้วเรียบร้อยสวยถ้าเกิดผมเข้าไปตัวนี้มันจะหายปะวะ ไม่รู้เหมือนกันนะมันจะตามมาหรือเปล่านะเดี๋ยวขอลองเข้ากันแล้วกัน โอเคเข้ามาแล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยวันนี้ว่าพอได้พอดีแต่ว่า เฮ้ยมันไม่ตามเข้ามาว่ะแต่ว่ามันยังยืนคอยอยู่ข้างนอกนะโอเคโอเค Enderman Enderman มันเกิดว่าฟอเรสพอดีมันจะเกิดไหมเนี่ยคือผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะฮะสำหรับ mod เนี้ยโอเคโอ้โหดูดิ โล่งโจ้งเลยผมไม่เคยเห็นมันโล่งขนาดนี้นะ อุ้ยแสดงว่า mod ในเกมนี้มันไม่เกิดว่ะโอเคผมมาดูเหมือนกับว่าผมจะต้องขอความช่วยเหลือจากทุกคนช่วยกันกดไลค์เพื่อทำการเสก Eye of Ender มานะครับผมไม่งั้นผมจบเกมไม่ได้นะกดไลค์กันมาหน่อยเฮ้ยนี่ไงมาแล้วโอ้โหได้มา18อันแล้วขอบคุณมากนะครับผมคิดว่าน่าจะพอได้อยู่นะ18อัน โอเคอุ้ยคุโรมันก็น่าได้เหมือนกันนะมันก็น่าได้เหมือนกันนะคุโรเนี่ยนี่ผมซันจิมาแล้วโอเคอู้ลุมตีนลุมแล้วลุมแล้วอุ้ยเรียบเรียบโอ้ยได้ว่ะ yes โคตรลุ้นอะได้เวลาแล้วที่จะออกตามหามังกรนะครับโอเคเปิดไปเลยแล้วกันไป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 ตามมาเร็วลูกสมุนทั้ง11ตัวของผมนะ <laughs> ดูดิ มาเป็นกองทัพมาบอกเลยเฮ้ยลูฟี่เจอลูฟี่แล้วลูฟี่นะอู้สวยสวยโอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยลูฟี่นิดนึงนะลูฟี่นะเจ็บนิดนึงเจ็บนิดนึงโอเคเอายาครับผมแล้วนี่เป็นไงล่ะไงล่ะอีกนิดนึงลูฟี่อีกนิดนึงหนึ่งนี่แล้วก็สุดท้ายเรียบร้อยได้ลูฟี่มาเป็นพวกแล้วครับผมต้องอย่างนี้สิมาค่อยมันหน่อยจะถึงนาทียังเนี่ยยังไม่ถึงหรอ คือมันเดินการมากเลยนะโอเคตอนนี้ปึ๊บไปต่อครับผมนะตรงนี้โอ้โหจะออกทะเลอีกแล้วโอเคโอเคคือบอกเลยนะพวกเขาจะตามมาไม่ได้นะโอเคผมว่าผมแน่ใจแล้วว่ามันน่าจะต้องออกทะเลจริงๆนะครับแล้วผมไม่สามารถพาพวกนี้ทั้งหมดไปได้มันไม่มีโอกาสเลยนะที่เราจะไปกลางทะเลได้แบบนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะต้องทำประตู portal ตรงนี้แล้วก็ผลักเจ้าพวกนี้ลงไปทีละตัวเลยแล้วกันนะคือมันไม่มีทางเลือกจริงๆท่านผู้ชมมาขอใช้พลังพระเจ้าอีกรอบแล้วกันนะหนึ่งแล้วซ้ำนี่มาแล้วนี่ครับผมประตู The End นะโอเคเดี๋ยวมาดูดีว่าจะเป็นยังไงนะโอเคผมสามารถผลักลงไปได้ไหมจริงลงไปหน่อยดีผลักลงไปแล้วหนึ่งเนี่ยต่อมาเอาไปอีกดีลงไปลงไปลงไปเยอะเลยนะโอเคลงไปหมดแล้วนะครับผมแล้วก็สุดท้ายลงไปเลยปึ๊บดีอุ้ย โอ้แล้วโคตรเยอะ ดูดิมาออกกันตรงนี้นะโอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นก่อนนะนี่เลยแล้วนะนี่โอเคเอาละเว้ยมาเราต้องจบเกมให้ได้นะปึ๊บแล้วก็เอ้ยอย่าบังอย่าบังได้เวลานะครับผมนะจัดการไอ้มังกรแกไม่รอดแน่โอเคตอนนี้ผมไม่มีอะไรยิงไกลอะดิเรายิงไกลไม่ได้แต่เราบินได้แบบนี้เอานี่อุ้ยเฮ้ยแล้วก็สุดท้ายตรงนี้ระเบิดตูมเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยครับผมตอนนี้ก็จะเหลือแค่มังกรตัวเดียวนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมปรับ aggressive ตอนนี้ทุกตัวก็จะลุมมังกรอุ้ยดูดิมันบินไปเอาเว้ยสวัสดีทุกคนทุกคนมานี่โอเคโอเคตัวนี้โอ้มังกรเจ็บไปเนี่ยมังกรโอ้โหดูลูฟี่พยายามพุ่งไปต่อยมังกรนะครับนะเอาเว้ยตีแล้วก็ตี ตีเร็ว ลุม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  ยังอีกยังอีกมันยังรอดอีกว่ะลูฟี่ต่อยโอ้โหลูฟี่ไม่ให้มันลงมาลูฟี่บอกไม่ให้มันลงมาเดี๋ยวก่อนนี่เป็นไงล่ะหนีไปไหนมันไปไหนวะ คือมันจมดินนี่อยู่นี่อยู่ใต้ดินอยู่อยู่ใต้ดินอยู่ตีมันตีมันลูฟี่ผมต้องลุ้นเอาให้มันโดนว่ะเอาให้มันโดนนะตอนนี้มันยังไม่โดนไงตีมันแล้วโอ้โหลูฟี่เปิดโอ้โหมัดยังยึดโอเคไปลุมมันไม่ตายวะมันไม่ตายวะท่านผู้ชมไม่ตายวะอยู่เลยข้างบนโอ้ยตอนนี้โอ้โหเดือดมากข้างบนมีทรายด้วยนะโอเคดีผลทรายเจอผลทรายเป็นไงล่ะเดี๋ยวเท่านั้นเอาเว้ยทุกคนรวมพลังเร็วตีมันโอเคระเบิดโอ้โหมันยังอีกยังอีกเดี๋ยวจะระเบิดแล้วโอ้เรียบร้อย yes ในที่สุดครับผมนะ ชนะสักทีโอ้โหแล้วแบบโคตรนัวนะครับผมเรียบร้อย yes อ้าวกลับมาแค่นี้ เอาลืมไปโอ้ที่เหลือก็ติดอยู่ที่ DND นะครับผมแต่อย่างน้อยแล้วก็ทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการจบเกม Minecraft โดยใช้เหล่าโจรเรือโจรสลัดของเรานะครับผมซึ่งก็มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็อุปสรรคเยอะเหมือนกันนะง่ายนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมไปทำ challenge อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับนี้ผมต้องซีขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดชอบใจลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมไปด้วยนะครับผู้จำหน้าสนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบายจ้าบ๊ายบาย